สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับสาระความรู้ดีๆจากเพจพิษณโรคประกันภัยวันนี้เช่นเดิมนะคะมาเจอกันที่ช่อง YouTube นะคะชุติการบรัวสำลีสาระความรู้ที่จะมาแบ่งปันวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรดีเนาะเอาเรื่องง่ายๆใกล้ตัวเลยค่ะโดยเฉพาะเมื่อวานกับวันนี้มีลูกค้าติดต่อดิ่ชันมาถึงสอสเจ้าเรื่องกรมทันที่ทำไปแล้วหาย งไงบางคนบอกโอ๊ยทํายังไงดีอ่ะกมาทันหายต้องไปแจ้งความไหมจะทำยังไงอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจนะคะไม่ต้องตกใจอย่างล่าสุดเนี่ยลูกค้าดิฉันปสามบวกสองคันคือด้วยความที่เจ้าข,ของเขามีรถหลายคันมั้งนะคะแล้วก็กมาทันเพิ่งทําไปหายก็ติดต่อดิฉันดิฉันก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรครับพี่ไม่ต้องไปแจ้งความดิฉันก็ดําเนินเรื่องในเรื่องของประสานงานไปที่กับ บริษัทที่ิฉันทำอยู่นะคะดีฉันอยู่สีีคุงโบเกอร์นะคะซึ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างให้กับตัวแทนในหน้าทุกครั้งที่ท่านทำประกันท่านทำกรมธรร์น,นะคะไม่ว่าจะบริษัทอะไรก็แล้วแต่ทำกับในหน้าที่ถูกต้องทำกับตัวแทนที่ถูกต้องประวัติในการทำงานประวัติในการซื้อกรมธรร์จะส่งไปที่บริษัทใหญ่ แน่นอนคะ่ะเขาต้องมีทั้งสำเนาและตัวจริงให้ท่านอยู่แล้วถูกไหมคะในกรณีเคสของลูกค้าดิฉันตัวกรมธรรม์ตัวจริงหายไม่รู้ว่าหายหรือไปเลือไว้ที่ไหนก็แล้วแต่ก็เลยประสานงานมาดิฉันก็เลยติดต่อไปที่บริษัทและก็ขอไฟล์สำเนามาให้นะคะก็จะได้ในเรื่องของอ่าสำเนามานะคะแล้วเราก็ไปปริ้นแล้วก็เก็บไว้ที่หน้ารถนะคะเพราะว่าแน่นอน ถ้ากรมธรรมตัวจริงไม่อยู่อยู่สำเนาก็ยังดีเวลา,าเกิดเหตุยังมีหมายเลขความคุ้มครองหมายเลขกรมธรรม์เวลาจะแจ้งเคลมแจ้งอะไรก็ยังมีมีเบอร์โทรเบอร์ทรให้ก็ทําให้เราสบายใจได้นะคะส่วนในเรื่องของตัวจริงเนี่ยก็ไม่ได้ตัวจริงนะคะได้สำเนาไปบางท่านเขาเรียกว่าข้อมูลในกรมธรรมผิดพลาด ชื่อนามสกุลผิดหรือว่าเบอโทรผิดในการแจ้งอาจจะแจ้งผิดพลาดหรือว่าตัวเลขมันไม่ชัดขยายดูไม่ชัดเมื่อมีเอกสารผิดพลาดไม่ต้องตกใจนะคะสามารถประสานมาที่กับที่บริษัทหรือว่าตัวแทนในหน้าที่ท่านซื้อด้วยค่ะเขาก็จะดําเนินการกับบริษัทให้แล้วว่าจะเขียนสลักหลังให้สลักหลังหมายความว่าเป็นคำยืนยันล่าสุดการแก้ไขข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ ก็จะทําให้ท่านาถือกรมธันกรมธรนยังคุ้มครองต่อเหมือนเดิมบางคนชื่อนะคะหน้ากรมธันไม่ใช่ของตัวเองนะคะเป็นชื่อของพ่อตาแม่ยายของญาติของอะไรก็แล้วแต่แต่ตัวเองเป็นคนซื้อตัวเองเป็นคนส่งเงินก็ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าตามกฎกติกาแล้วกรมธันจะต้องออกตามหน้าเล่มหน้าหน้าสำเนารถอะคะ่ะ จะเป็นชื่อใครก็แล้วแต่นะคะไม่ต้องตกใจเวลาเกิดเหตุเนี่ยเขาจะดูหมายเลขเครื่องยนต์หมายเลขตัวถังทะเบียนรถเป็นหลักๆนะคะส่วนในเรื่องของผู้ผู้รับผลประโยชน์ก็คือชื่อของคนที่อยู่ในหน้าเล่มรถเลยคะหน้ากรมธรรม์ค่ะอย่างเช่นท่านทออําป .2 แล้วลดหายลดหายบริษัทก็ต้องประสานงานแล้วก็ใช้เอกสารของคนที่หน้าสำเนารถนะคะ ส่วนจะเป็นของท่านท่านจะซื้อมาจะโอนจะย้ายจะอะไรกันก็ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมันสามารถสืบข้อมูลสืบความได้นะคะว่าท่านเป็นคนจ่ายเงินอันนี้เป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งซึ่งไปตกลงกันเพะนั้นไม่ต้องตกใจนะคะถ้าเกิดสำเนา,ากรมธรรม์หายสำเนาพรบหายไม่ต้องไปแจ้งความคะ่ะ ติดต่อมาที่บริษัทตัวแทนในหน้าที่ท่านทําด้วยเดี๋ยวเขาจะออกสําเนามาให้ท่านจะได้อุ่นใจและมีเอกสารติดหน้ารถนะคะวันนี้สาระความรู้ดีๆจากเพจพิษ,ษณุโลกประกันภัยจากช่องอ YouTube ชุติการบอร์สมรัมลีฝากทุกท่านกดติดตามกดถูกใจนะคะแล้วเราจะนำสาระประโยชน์มาแบ่งปันกันเหมือนเดิมแล้วพบกันเมื่อพบกันนะคะสวัสดีค่ะ